คราวนี้เรามาลองดูพลังอาเลนกับแวนดีกว่าไหมในการซอยป้อมไม่ถึงสี่นาที เปิดโปร เรียบร้อยฮะ ไล่ออก สวยครับกูเอง สตาร์เบิร์สตีมกดล้างแม่งเลยสวยฮะ ไอ้น้องมึงไม่น่ารอดแล้วล่ะ เปิดโปรหวัดดีสาวน้อยตายฮะ เฮ้ยแล้วไงฮะมีล้างฮะกูไม่เป็นไก่หรอกไอ้น้อง มีล้างในตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยวนะเร็วกว่านี้คิดว่าต้องพุ่ง สวยฮะ โอเคก็กราบสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนึงนะคลิปนี้กับผมฮะเปิดโปรคลิปนี้เราจะมาเล่น allain โรมมิ่งสาย damage นะถามว่าทำไมผมถึงเล่นสาย damage นะความจริงผมก็จะเล่นสายแท้งธรรมดานั่นแหละแต่มันมีเรื่องอยู่ว่าผมเลือกเลนไม่ทันผมจะเล่น offlane เนี้ยก็มีคนเลือกก่อนจะเล่นป่าก็ไม่ทันโอเคเหลือ support อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอเลนแทงให้ก็ได้แต่ว่า offlane เราดันเลือกเป็นกิลเดอร์นะ แล้วก็พิมพ์ข้อความกวนๆมาแบบนี้เออกูรู้ชะตากรรมแน่นอนนะว่า ทีมจะไม่มี damage แล้วเล่นค่อนข้างยากนะถ้าเราออกแทงมาโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูในเกมกันเลยดีกว่าโอเค let's go now โอเคครับกลับเข้าสู่ในเกมกันดีกว่านะปกติเลนที่ผมจะเลือกไปตอนเวลหนึ่งจะเป็นเลน offlane นะแต่ว่าไอ้เหี้ยเป็นกิลเดอร์ดีกูไม่ไปละกันเหี้ยหมั่นไส้ปล่อยแม่งเถอะไม่แม่งมีบทนะตานี้บอกเลย
の理不尽さなんだ。
ก็ไม่มีอะไรทำมาช่วยป่าเนี่ยมาจะไปหา carry รู้สึกว่าตัวอเลนก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นอาญาซับนะมันก็ carry มันก็ก็น่าจะดวลหนึ่งหนึ่งกันหรือเปล่าเวลเราน่าจะกินขาด
じゃないんだ。
โอ้โหเอาวันเดอร์ไล่ซะงั้น เฮ้ยตรงนี้น้องสวยเวล่า น่าจะมีศพแล้วล่ะ โอเค Star Bursting เฮ้ยเฮ้ย carry กูสุดอะไรขนาดนั้นวะนะ เฮ้ย mage กูก็ไปโอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยโหดกันทุกคนเป็นกำลังใจให้นะน้อง กูไม่เข้าไปหรอก
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
เฮ้ยไม่กลับเหรอ เฮ้ย โอ้โหยืนวาร์ปอย่างนี้ โอเคครับเวฟนี้ผมขอเลยละกัน กลับบ้านเรื่อยๆแป๊บนะ <coughs> เหมือน carry เราจะโดนยับแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหถามจริง ป่าไปแก๊งนั่นเลยฆ่าได้ เรามาดักรอมังกรดีกว่าเมื่อกี้เห็นหยานมันโผล่บนแป๊บๆเขาน่าจะจบที่แดงนะ โอ้ใจเย็นน้องมึงก็ไปเปิดให้เขาเราไม่มีแผ่นดินนะเว้ย เดี๋ยวขอเอากลางก่อนนะเอ้ย carry รอดปะเนี่ย เราได้ dark นะ โอเคฮะ เฮ้ยเปิดโปร เรียบร้อยวะเนี่ยสตาร์เบอร์สตีน สวยงามฮะ อีกตัวหนึ่งเพื่อน เอาหน่อย โอเค เฮ้ยเพื่อ carry เราก็เอาเหมือนกันนะ สวยฮะ คราวนี้เรามาลองดูพลังอาเลนกับแวนดีกว่าไหมในการซอยป้อมไม่ถึงสี่นาที โหกูก็เร็วอยู่แล้วนะน้อง เร็วกว่านี้คิดที่ตก เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
เออกิลเดอร์ตายไปแล้ว เราต้องเคลียร์บนนะเพราะว่า
そんなものより
offlane เราล่วงไปแล้ว
もっと大事なものが。
โอเคฮะ เอ้ย อาจจะได้ ไม่ได้แล้ว มัน มันรู้ตัวแล้ว ไปดีกว่า
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
มาดีมาดีมาดี วีล่าบอกมาแล้ว เรียบร้อยฮะ ฮึส
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
เรียบร้อยอาญาอันติ ถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมา มัน combo หยานอาญาเลยนะเว้ยเนี่ย ถ้า late game มึงน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ ไปฮะพี่กิลเดอร์เราไปถึงนู่นแล้ว <laughs> ว่าไม่น่ารอดน่าจะโดนปิด เฮียเรามาดักฆ่า carry กันดีกว่านะ เฮ้ย อือหือเซนดีเกิน มันน่าจะยิง skill ใส่กิลเดอร์แล้วแม่ง โอ้ไม่งั้นมันตายแล้ว ไปฮะ wave นี้ฉันขอเลยละกัน
この世界でのない。
แต่แวนเราก็ค่อนข้างเล่นเก่งนะแบบ
そんなものよりもっと大事なものがある。
ไม่ต้องพึ่งพาผมอะ่ะ มันก็ไปของมันคนเดียวได้อะ่ะ <laughs> ก็ดีนะดูแลตัวเองได้ดีดี ไปฮะ เปิดโปร อื้อเสื้อ ได้ไหมอุ้ย ไม่ได้นะ ชีวิตฉันไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้ ผมผิดเองนะ ผมแบบ เออ กูสมาธิสั้นอ่ะ กูทนไม่ไหวอ่ะ ไอ้เหี้ย กูอยากบวกอ่ะไอ้เหี้ยเกมแม่งไม่บวกกันสักทีดูเชิงเหี้ยอะไรเยอะแยะนะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
กูก็เลยเปิดโปรเข้าไปแม่งเลย <laughs> โอเคฮะ เรามาดักตรงนี้กันดีกว่า อืม เพื่อนได้มังกรแล้วนะ เฮ้ย carry ต้องโดนแล้วล่ะมึง เดินมาอีกนิดนึง สวย เปิดโปร ลาก่อน กูนี่ลาก่อน โอเค ถอยดีกว่าอุ้ย วีเลสโดนไปยัง ไม่โดน ขอกลับบ้านดีกว่า ไอ้เหี้ย กลับบ้านเลย โอเค เกมค่อนข้างเหนื่อยๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะผิดที่ผมแบบ เป็นโรมมิ่งแล้ว มันทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> roaming assassin หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย แล้ว offlane เราก็เป็นกิลเดอร์นะ มันเลยไม่มีแบบ อะไรในการล้วงเขาสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันเอาแล้วอะเอ้า ตาย เปิดโปร เอาได้หมดดีได้หมดดีอย่างนี้ได้หมดดี เอาเอาไอ้น้อง ไอ้น้องมานี่ โอ้โห นี่ไงกิลเดอร์มีได้แสดงแล้วเพื่อนเป็นกระสอบทรายเพื่อน อ่ะฮะผมว่าตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนว่าเราจะเป็น off เลยนะเฮียสไตล์การเล่นของเรา โอเค ทำ wave อุ้ย carry นะ อาจจะได้อาจจะได้ดูก่อน
もっと大事なものがある。
เปิดโปร เรียบร้อยฮะ สไลด์ออก ไม่มีอะไรยากเย็นนะอาริน เรียบร้อย เฮ้ยวิ่งให้ไวเลยเพื่อนอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด รอตีก่อนนะสามวิขอเก็บเลือดแป๊บ วีล่ามันก็เล่นดีนะมันพยายามจะแก๊งตลอดเลยนะแบบ มันไม่กลัวชอบอะแบบพยายามเดินแก๊งนู่นนี่นั่นโอเคฮะดักไปเรื่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบนะอุ้ยเห็นปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้แล้วนะเยอะเกิน แต่ว่าเพื่อนเราก็อยู่ใกล้ๆนะ เอาเลยปะล่ะเลยปะล่ะเปิดโปร เฮ้ยกูต้องเอาให้ตายถึงแม้ว่ากูจะตายก็ตาม โอเคเรามาดักกันดีกว่านะ จะมีใครผ่านมาไหมมาฟ้าตัวนี้มันไม่มีคนมาเอาเลยวะไอ้เหี้ย หยานมันไม่ใช่เหรอวะเออกูเอาแม่งเลยละกันนี่กูสมาธิสั้นไอ้น้องไม่รอแล้วไปหาทำวงทำเว็บหาตรงหาตังเนี้ยจะได้มีของเหี้ย เหมือนทีมเขาจะแบบอห้านะ ไม่เป็นไรฮะไม่รีบอ๋อเรียบร้อยแล้วโอ้โหอ้าวไปเลยเอ้ย ได้ป่านะโอ้โหเราแตกสาม สวยครับกเวง สตาร์เบิร์สตีมกดล้างแม่งเลยสวยฮะ ไอ้น้องมึงไม่น่ารอดแล้วล่ะไอ้สกอยเอ้ยเฮ้ยงั้นไม่โดน เฮ้ยอย่าบอกนะรอดเฮ้ยขอป้อมเลยแล้วกัน ไม่ดีไม่ดีไอ้เหี้ยกูเจ็บไอ้สัส วิล่าถอยมาน้องเราอาจจะแตกก็ได้นะ มาจังหวะนี้แหละกูเบียร์ตีแล้ว เปิด ไอ้เหี้ยหัวโนเลยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเปิดโป เอาละครับหลังจากเราหัวชนกำแพงเข้าไปนะตอนนี้เราได้อัปเดต item ไปดีกว่าเราได้ของ roam รองเท้ากันซีซีดาบคีและโกงเล็บคีกำลังจะขึ้นดาบสายฟ้านะถ้าได้ดาบไฟฟ้านี่คือแบบ โคตร god แล้วล่ะอเลน มีสาม item คีนี้คือแบบ ตัวหนังสือขึ้นรัวๆนะเอามาแล้วฮะดาบสายฟ้าลองดูตีของนะ ปึ๊บปึ๊บ damage จากแวนหรือจากเราวะกูอยากจะรู้ว่ะ นี่ไงฮะตัวหนังสือขึ้นทั้งสีแดงสีม่วงสีขาว ที่อะไรไม่รู้เยอะแยะเยอะแยะมากมาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย เปิดโปรหวัดดีสาวน้อยตายฮะมึง เฮ้ยแล้วไงฮะมีล้างฮะกูไม่เป็นไก่หรอกไอ้น้อง <laughs> มีล้างในตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยวนะเร็วกว่านี้คิริโตะคุง สวยฮะ หมด แต่ว่าแวนได้สามก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเราเป็นแท้ง ทำหน้าที่ให้ซับเอ carry ยิงพี <laughs> โอ้โหกิลเดอร์เป็นปากดีชิบหายเหี้ย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ เนี่ยพิมพ์ไปหน่อยดีกว่า ไม่ค่อยมีบทเลยมึงอ่ะอันนี้คือความหมายนะ กูบอกเลย โอเคก็จบไปแล้วฮะสำหรับรายการเปิดโปร Channel นะคลิปนี้เป็น อเลน โรมมิ่งสาย damage นะเป็นสาย damage ที่จำเป็นที่ต้องเป็น damage นะไม่งั้นกูว่ากูน่าจะเหนื่อยน่าจะยับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะโอเคขอบคุณครับ